สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อีก สาม เดือน ดับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ดร.สันต์ลั่น อีก สาม เดือน ดับ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ประกาศครั้งสุดท้าย สิบแปด ข้อ เรื่องฉีดวัคซีน บนเฟซบุ๊กของดร.สันต์ นักวิชาการโพสต์ข้อความอัปเดตสถานการณ์โควิด ดร.สันต์ลั่น อีก สาม เดือน ดับ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ประกาศครั้งสุดท้าย สิบแปด ข้อ เรื่องฉีดวัคซีน สำหรับท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางไปดาวเนปจูน นี่คือประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบินในการฉีดวัคซีน ก่อนที่กัปตันของเราจะเข้าวาร์ปเพื่อพุ่งไปแล้ว ข้อมูล สิบแปด ประการสำหรับประกอบการตัดสินใจ หนึ่ง จะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ในอีก สาม เดือนข้างหน้า สอง ใน หนึ่งหมื่นห้าพัน คนจะเป็นคนไม่ฉีดวัคซีน หรือฉีดไม่ครบ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย คน ฉีดวัคซีนครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน สาม ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง จะมีคนติดเชื้อสะสมอย่างน้อยถึง ยี่สิบห้า ล้านคน สี่ ในกรณีเลวร้าย หนึ่ง สิงหาคม คนติดเชื้อสะสมอาจสูงสุดได้ถึง ห้าสิบ ล้านคน ห้า ใน ห้าสิบ ล้านคนนี้จะได้รับการยืนยันแค่ หกถึงเจ็ด ล้านคน ที่เหลือจะใช้ชีวิตปะปนอยู่ทั่วไปแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว หก ฮ่องกง คนติดเชื้อ หนึ่งพัน คน ตายมากถึง เจ็ดสิบห้า คน เพราะคนแก่ฉีดวัคซีนไปไม่ถึงครึ่ง และบูสเตอร์แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด ฮ่องกง ใช้วัคซีนเชื้อตายเป็นหลักในช่วงก่อนหน้านี้ แปด สิงคโปร์ คนติดเชื้อ หนึ่งพัน คน ตายแค่ ห้า คน เพราะฉีดวัคซีนได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และบูสเตอร์ไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้า สิงคโปร์ เน้นฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เป็นหลัก สิบ ตัวเลขผู้เสียชีวิตจะพีคถึงวันละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน และอยู่สูงกว่า หนึ่งร้อย ไปจนถึงเดือนตุลาคม สิบเอ็ด ผู้ติดเชื้อกำลังเพิ่มสูงถึงวันละประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน และสูงแบบนี้ไปจนถึงสิงหาคม สิบสอง ใน หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนี้จะได้รับการยืนยันแค่ สองหมื่น กว่าคน ที่เหลือใช้ชีวิตปะปนอยู่ทั่วไปแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว สิบสาม ประเทศในยุโรปและอเมริกาที่ว่าจบแล้วตัวเลขแย่กว่านี้อีก สิบสี่ รัฐบาลไม่มีเงินแล้วต้องเปิดประเทศแบบสุดก่อนจะล้มละลายแบบศรีลังกา สิบห้า คนส่วนใหญ่จะออกมาใช้ชีวิตปกติแล้ว ทุกอย่างจะกลับมาเปิดหมดทั้งโรงเรียน งานอีเวนต์ ผับบาร์ สถานบันเทิง บ่อน ซ่อง และการนำเข้าแรงงานเถื่อน สิบหก คนในข้อ สิบห้า รวมทั้งรัฐบาลจะไม่สนใจคนในข้อ หนึ่ง แล้ว และทั่วโลกเป็นแบบนี้หมด สิบเจ็ด ถ้าไม่อยากเป็นคนในข้อหนึ่งก็ต้องใส่ใจตัวเอง หรือมีลูกหลานช่วยดูแล สิบแปด การใส่ใจที่ดีที่สุดคือการฉีดวัคซีนให้ครบจนถึงเข็มบูสเตอร์ที่ สาม หรือ สี่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ